จ้า สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะเมื่อนี้โอกาสดีป้า ที่มาเฮ็ดคลิป เฮ็ดไม้กวาดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกใหม่เนาะค่ะเนาะ หลังจากห่างหายกันไปเฮิง ประมาณ ป้าก็ไปมีภารกิจหลายอย่างเนาะก็เลยต้องไปเฮ็ดไปทำให้มันแล้วแล้วจังค่อยได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดไม้กวาดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปของป้าเด้อจ้ะเด้อ กะถ้าผู้ใดได้เบิ่งแล้วได้ความรู้ความยั่งนำป้าก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเด้อเด้อค่ะเด้อบ่ว่าแต่อีเบิ่งอยู่จังหวัดหยังเนาะค่ะเนาะ กะอันลูกค้าหรือ เอฟ ซี ที่สั่งของมาสั่งไม้กวาดมาก็ ป้าขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อบ่มีเวลาอีออกไปส่งให้เนาะ แล้วก็อันอุปกรณ์ก็ บ่ค่อยมีหลายเนาะช่วงนี้ฝนก็ตก ออกไปตัดด้ามก็ยากเนาะก็เลยใช้ด้ามเก่าไปก่อน ใช้ด้ามเก่าไปพอได้เฮ็ดให้ลูกค้าไปวันๆหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ด้ามกะป้าก็เอามาเฮ็ดไว้ก็อีเบิดแล้ว ยังบ่หลายเนาะ อันนี้ป้ามื้อนี้ป้าอีมาเฮ็ดอันเป็นลูกๆไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเป็นลูกๆไว้ ให้มันได้พอด้ามแล้วค่อยเฮ็ดเนาะอันนี้เริ่มไว้ละ ตอนแรกอีเฮ็ดไปเลยหันเราเอ๊ะคิดเบิ่งคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี บ่ได้ อัน เฮ็ดคลิปให้กันเบิ่งเฮิงแล้วว่าหั่นก็เลยอยากเฮ็ดคิดฮอดคิดถึงกันก็เลยอยากเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยากเฮ็ดไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งอีกใหม่เนาะ <laughs> ป้าก็ภารกิจหลายเนาะหลังจากที่ไปซ่อนเฮ็ดไม้กวาดอัน ให้กับพี่น้อง <coughs> กลุ่ม <coughs> บ้านนาบัวมาแล้วก็เลย มาทำธุระของตัวเองเด ก็บ่มีเวลาอีเฮ็ดคลิปเนาะ โทรศัพท์ก็บ่อำนวยเนาะโทรศัพท์ก็เป็น เป็นอันไม่ยังหูเต็มถ่ายบ่ได้ถ่ายภาพถ่าย ถ่ายวิดีโอบ่ได้เนาะเราจะให้ลูกเพิ่งอีมาเฮ็ดให้เมื่อคืนนี้นะ <laughs> โอ้ขออนุญาตรับสายกันเด้อค่ะเด้อมีสายเข้ามา <laughs> ยายเอิ้นมากินแล้วบ่มา ต้องจัดเป็นลูกๆซะนี่ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จัดเป็นลูกๆไว้ก่อนแล้วค่อย เอาค่อยเฮ็ดเนาะ เฮ็ดไว้ก็ได้เดี๋ยวแล้วเนาะ เฮ็ดไว้ได้แล้วเนาะ ได้พอดามแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเด้อเด้อ เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาเฮ็ดใหม่กัน เตอยายกำลังถ่ายคลิปอยู่ นี่ยาอยู่นี่เอา กินเม็ดเดียวนะ อืม เออของน้อง เออเอาไปกินแล้วก็เอาไปไว้บนหลังตู้เลยปะ เดี๋ยวป้าเฮ็ด ดามก่อนเนาะ อุปกรณ์ของการเฮ็ดไม้กวาดก็มีอยู่ ห้าอย่างเนาะค่ะเนาะ คือหนึ่ง ดอกหญ้าสองด้ามสามเชือก แล้วก็ สี่ก็อีเป็นอ่า อันเคียงถาเนาะอันนี้เดี๋ยวป้าไปผสมกันเด้อค่ะเด้อ ป้าต้องเอาน้ำมันยาง มาที่ผสมกัน อันนี้คือ อันนี้คือน้ำมันยางเนาะ น้ำมันยางป้าก็อีเทลงน้อยนึงเนาะ ปึ๊บ เทลงครึ่งนึง เทลงแล้วป้าก็อีเอา ที่สีเนาะ เดี๋ยวเอาขี้สีออกจากทุ่งก่อน นี่ นี่เด้อค่ะเด้อขี้สีเด้อ ขี้สี ที่เขาเทศมาจากโรงงานเนาะเป็นทุ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ทุ่งละสามสิบห้าบาทจ้ะ แล้วป้าก็เอามาผสมกัน มี เอฟ ซี บอกว่าผสมกัน เอ่อ อันผสมบอกวิธีผสมเดียวซั่น ก็บ่ยากค่ะ เอาขี้สีนี้เท เทใส่กับน้ำมันยางเนาะ กะพอประมาณเนาะ ก็บ่ต้องเล่าไล่เนาะเราก็ต้องคนเบิ่งค่ะ คนคนคนเบิ่ง โอ้มันเป็นผงละเอียดเนาะเป็นผงละเอียดมันก็อี บ่ได้ตวงได้ยังค่ะเราคนเบิ่งเอา แล้วเราก็มาโคนเบิง นี่ปลายขุนให้เบิงเด้อ ภาชนะที่ใส่ก็บ่ต้องเอาดีเนาะเพราะว่ามันเป็นขี้ยางแล้วมันก็อีเสียไปเลย เอาคนเบิงให้มันเข้ากันเนาะ คนคนให้มันเข้ากัน <laughs> อย่าให้มันย้อยใส่เสียใส่ผ้าใส่ อัน มือเฮาเด้อค่ะเด้อมันล้างออกยาก น้ำมันยางกับขี้สีนี่มันอินเหนียวขนาดมันอีเป็นย้อยยดๆซะนี่เนาะ มันอีเป็นย้อยแบบนี้ นี่ถ้าเฮาหำค้นกว่านี้ถ้ามันบ่ย้อยซะนี่มันก็อีเปลืองเนาะ มันอีไปโผล่ โผล่อยู่บน เสียกที่เฮาทักบนเฮาถานะลาย ได้แล้วมันทำให้เปลือง เอากะเฮ็ดให้มัน พอพอพอจุ่มมาจุ่มควันประมาณนี้เดี๋ยวป้าอี เฮ็ดแล้วแล้วอีไปถ่าให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดมานี้ก่อน มานี้ก็เอาเสียกมาเนาะ นี่ สองบา สองบากับอีก หนูอย่าเสียงดังนะคะยายกำลังทำคลิปอยู่ หนูไปแต่งตัวมาเข้ากล้องกับยายปะ ปะ นี่พากันพากึ่งกลางเนาะเส้นเส้นหนึ่งอีใดซ่องซ่องดามเนาะ โอ้ย โอ้ย ทุบไปทั่ว <laughs> ไปจุ่มน้ำมันยางแล้ววะ มา มาเข้ากล้องกับยายมาเหอะ หนูยังไม่ได้เข้ากล้องกับยายนานแล้วเหอะ ไม่ทันก็เข้าได้ ใส่ชุดนั้นก็เข้าได้ค่ะ ได้สองเส้น เอ็มยุงมันแพงจักยังว่ามันยังมียุงจังมื้อเนี้ย อัน อ่างน้ำก็มีปลาแล้ววะ ปลากินนอนยุงเหรอ เดี๋ยวเอียไปตกเต็นหน้าบ้านมากัน เดี๋ยวมาเต็นหน้าบ้านกัน เราต้องเฮ็ดแป้งบงนี้ให้มันอ่อนๆให้ดีๆเนาะถ้ามันบ่อ่อนมันบ่ มันยังแข็งดิดพึ่งๆอยู่มันก็อีบ่ทำให้โค้งเนาะ มันอีเฮ็ดให้ มันบ่โค้ง ไม้กวาดก็อีบ่งามเนาะ นี่มาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ จ้าด้านที่บ่เฮ็ดก็เค็บ แต่ก่อนๆป้าเอาแหย่ให้เบิ่งเนาะอันนี้ ต้องบ่ต้องท้าแหย่ค่ะเอาเฮ็ดโค้งเฮ็ดเป็นบ่วงไว้แล้วเราก็ เอาใส่มันอีได้ไวดี โค้งแบบนี้ เอฟ ซี คนใดได้เข้ามาเบิ่งกะ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดเป็นกำลังใจให้ป้าเด้อค่ะ แล้วก็ คอมเมนต์ทักทายมาค่ะว่าสมอยู่ที่ใดสมอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดเนาะ เที่ยวนครสวรรค์ก็มี เอฟ ซี หลายคนเนาะที่โทรมา นครสวรรค์ชัยนาท แล้วก็ทางอีสาน เอากระเบื้องมาปลายมันนี้ให้มัน เท่าๆกันมาตลอดเนาะบ่แม่นว่าจับใส่จับใส่ซื่อๆเด้อค่ะเด้อค่ะถ้าเราจับใส่ซื่อๆเฮาบ่แยงเบิ่งให้มันงามมันก็อีบ่งามเนาะมันก็อีออกมาบ่งาม เดี๋ยวป้าอีสลับกล้องให้มาอยู่ทางด้านนี้เบิ่งอีใหม่เนาะ มันอีสัตว์ขึ้นบ่ สลับกล้องให้เบิ่งกันเด้อเด้อ อันอยู่นี้ก็เป็นโฮกเนาะเป็น โฮกของปลาเห็ดเก็บข้าวเหนียวไว้ใส่ ลวดลาย อย่างเก็บข้าวโบเรวเทียแล้วลูกค้าสั่งไม้กวาดมา มีออเดอร์เข้ามาป้าก็เลย ต้องฟ้าวเห็ดไม้กวาดกันเนาะ ป้าเปลี่ยนเปลี่ยนมุมกล้องมาทางนี้ให้เบิ่งเนาะเพื่ออีเห็นสัตว์ขึ้นเนาะค่ะเนาะ โค้งมาซะนี่เนาะ ทุกคนที่เบิ่งคลิปมาก็คืออีเฮ็ดเป็นกันไล่แล้วเนาะ บางหันก่อนโทรมาถามเรื่อยๆว่าต้องซอสจังใดยังจังใด แต่เดี๋ยวนี้ก็ คืออีพากันเฮ็ดเป็นไล่แล้ว สำหรับดอกหญ้าดอกเข้มก็เอาไว้ ไล่ปานใดก็บ่พอเฮ็ดเนาะเพราะว่าเราต้องเฮ็ดทุกมื้อ <coughs> อุ้ยขอโทษขออภัย เฮ็ดไม้กวาดนี้คันเรามีลูกค้าประจำมีแหล่งที่ว่าขายแล้วเราเฮ็ดหลายก็ได้หลายเนาะเราเฮ็ดไวก็ได้หลาย สำหรับที่อื่นได้ขายแพง เราเฮ็ด คันยังได้ขายอันละสี่สิบบาทเนาะสมมุติว่าได้ขายอันละสี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้คืออีห้าสิบบาทแล้วว่า ห้าสิบบาทเนี่ยคันเราได้เฮ็ดได้ มื้อละสิบอันมันก็ได้มื้อละห้าร้อยแล้วเนาะ แล้วก็หักทุนไปเนาะอย่างน้อยๆเราก็ได้มีกำไรแล้วมื้อละสามร้อยแต่เราบ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเนาะเราเฮ็ดอยู่แค่ อ่า สองสามชั่วโมงเนาะบ่ได้เฮ็ดหกชั่วโมงคือ คือเราไปเฮ็ดงานให้ให้ในสวนเนาะ เราเฮ็ด แค่ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนี้ก็ได้แล้วสิบอันจ้ะ คันคันถ้าเฮ็ดเบิดมื้อ หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเบิดมื้อซะนี่ก็ได้เป็นยี่สิบอันพุ่นแล้วค่ะ ป้าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะหันคันเฮาฮักโฮมตัวเองไล่เฮ็ดเฮ็ดอัน ฟาวไล่เล้งไล่มือหนึ่งได้เป็นยี่สิบ สามสิบอันซะนี้มันก็เจ็บมือเนาะเฮ็ดให้มื้อน้ามาเฮาก็บ่อยากเฮ็ดมันเนี่ยมันเจ็บมือเจ็บแขน เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆไม้กวาด ตามออเดอร์ที่เขาสั่งมา เขาสั่งมา คนละสามสิบด้ามซะนี้เฮาก็มานั่งเฮ็ด อยู่สองมือ สองมือก็ได้แล้วสามสิบด้ามแต่ว่าเราก็ต้องเฮ็ดอาชีพเสริมอีกใหม่ป้าก็ต้องถอผ้า <laughs> เฮ็ดเฮ็ดโฮกเฮ็ดถอผ้าแด บ่แม่นตั้งใจเฮ็ดแต่ไม้กวาดเนาะ แต่ก็บ่ขาดมือละสิบอันอยู่แล้วค่ะพี่ที่ป้าเฮ็ดอยู่นั่นเนาะ ก็อยากเฮ็ดให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า เอ่อเฮ็ดแล้วมันก็เป็นรายได้ มีเงินเข้ามาในกระเป๋าเฮา ให้เฮาได้มีเงินใช้เนาะ มีเงินใช้บ่ขาดมือ พี่น้องคนใดเฮ็ดได้ก็ถือว่ามีรายได้เนาะเราบ่ได้ต้องได้ออกไป อันเฮ็ดงานทางนอกบ้านแล้วก็ไปตากแดดเนาะเราเฮ็ดอยู่ใน ล้มในบ้านเรา เออมันนี่ก็นับเบิ่งก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่ยังตาย ยังไม่อันเดียวก็ได้ยี่สิบอันแล้วเนาะ ความความหน้าความ มันอันนี้ กาแล้วแต่ผู้อีเฮ็ดอีใส่เนาะคันคนมักจ้อมๆบ่มักว่าไล่ก็ใส่สักสิบแปดอันนึงก็ได้ อันนี้ป้าใส่ยี่สิบอันเนาะมันก็อีว่าเนาะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอันก็ได้ มันนี่พอแล้วยี่สิบอันแล้วเราก็มาบักล่างมันเนาะ นี่มาฟันเบื้องล่างนี้ กันมันรูดมาเนาะเพราะว่าเสียกที่เราทักนี่มันมืนเนาะ อันนี้ด้ามใหญ่แดเสียกก็อาจอีพอหึงดีหรือเปล่า ได้ต่อกับบรูเนาะ ลองเฮ็ดมันก่อน บ่ต้องถ้าไป หักไปนั่นมันไล่มันก็สามารถอีโค้งได้เนาะตรงเนี้ยเนาะเพราะว่าเราตัวเฮ็ดออนไว้แล้วเฮ็ดไม้นี่ออนไว้แล้ว เอาโยกขึ้นไปจะนี้มันก็ขึ้นบางคนเฮ็ด โอ้ยเฮ็ดจังใดก็ห่างเฮ็ดจังใดก็ห่างครับ ก็ให้มันเฮ็ดอ่อนๆแล้วก็ นี่มันก็อีแน่นดีจ้ะ เอาวางอยู่ไม่ปิ้งนั่นแน่ นี่เราก็เก็บเนาะ โอ้ยเมื่อวานนี่ไปเอาด้ามมามีดบะคมไปฟันไม้ อย่าให้อันส้นมันนี้โพเด้อค่ะเด้อโพก็เฮาก็เอามีดซอยออก มีดซอยออกซอยออกแล้วมันก็อี เฮาก็มาเฮ็ดอีกไหมแล้วมันก็อีมีดเข้าไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวเด้อเด้อค่ะเด้อ พอแล้วแล้วเนาะมันเบิดมันมิดกับส้นที่เฮาซอยนี้แล้วเนาะเฮาก็มาดึงลงแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ดึงลงนี้แล้วก็เอามาเล็บนี้ ตัดออก ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มันนี่ปลาก็อย่าไปทาน้ำมันยางให้เบิ่งเนาะ มันก็อีเน้นหน้าดีมันก็อีบ่หลุดเนาะ ไปเลยไปทาน้ำมันยางกัน อุ้ย ยับเอาเสียก เนี่ยเปลี่ยนมุมมอง กันปึ๊บ <laughs> อันนี้คือน้ำมันยางที่ป้าผสมมาแล้วเนาะ คนคนคนให้เข้ากันเนาะ ให้มันเป็นย้อยยดๆซะนี่เด้อค่ะเด้อ ไส้บ่เป็นย่างค่ะผ่าบ่โพก็บ่เป็นย่างพอมันแห้งแล้วมันอีจับกันเอง มันอีเคลือบ กับเชือกนี้จับกันถ้าเราทาลายมันก็อีย้อยออกไป เพราะฉะนั้นอย่าให้มันย้อย ใส่สร้างมันมันอีเคลือบของเขาเอง พอเอาไปตากแดดแห้งนะ คือ ทาให้ทั่วเด้อค่ะเด้อ ทาให้ทั่วบนเสียกที่เราหัดนี่ มันอีเฮ็ดให้บ่รุดง่ายมื้อนี้เราก็เอาไปตากแดดเนาะ เอาไปตากแดด ปลากระเอี่ยวไปตากแดด ใส่ประตูหัวให้เป็นประโยชน์เนาะ ใส่ประตูหัวให้เป็นประโยชน์ วันนี้เราก็เอามาตากไว้ ตากไว้ให้แห้งเราค่อยเอามา แพ็คเนาะ อันนี้คือแพ็คเมื่อเช้านี้ แพ็คเตรียมส่งลูกค้า ลูกค้า อีเอาสามมัดนั้นเราก็เลยเฮ็ดเมื่อวานได้สองมัด แล้วก็มื้อนี้ป้าก็อีเฮ็ดอีกใหม่มัดหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะ ป้าก็ขอขอบคุณ หลายๆที่ผู้ที่ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปป้าเด้อจ้าเด้อ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี